Mercedes-Benz ประกาศแนวทางการทำตลาดรถยนต์ระดับ Ultra Luxury Mercedes-Maybach ในประเทศไทย พร้อมเผยทิศทางใหม่ในการสร้างสรรค์บูธสำหรับงานจัดแสดงรถยนต์ Mercedes-Benz เดินหน้าทำตลาดรถยนต์ Mercedes-Maybach ในประเทศไทย หลังได้รับเสียงตอบรับที่ดีเยี่ยมจากลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ที่สะท้อนให้เห็นทิศทางการเติบโตของยานยนต์ระดับ Ultra Luxury ในประเทศไทย พร้อมประกาศเปิดรายการประกอบรถยนต์ Mercedes-Maybach รุ่น Plug-in Hybrid ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยเป็นหนึ่งในสองประเทศแรกในโลก ร่วมกับประเทศจีนที่ได้เริ่มทำตลาดยานยนต์ระดับ Ultra Luxury รุ่นนี้ ซึ่ง Mercedes-Benz วางแผนส่งมอบให้กับลูกค้าภายในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ Mercedes-Benz ยังเผยแนวทางใหม่ในการสร้างสรรค์บูธสำหรับงานจัดแสดงรถยนต์และงานมหกรรมยานยนต์ที่กำลังจะถึงนี้ ทั้งการเลือกใช้ Digital Guide ผู้ให้คำแนะนำเรื่องรถยนต์ที่รู้จริงแบบไม่จำกัดเพศ การสร้างสรรค์บูธแบบ Interactive ภายใต้คอนเซปต์ Vision of the Beyond นำเสนอประสบการณ์ยานยนต์แบบฉบับ Mercedes-Benz ที่โดดเด่นเหนือระดับ และไฮไลท์ของรถยนต์หลากหลายรุ่น ลูกค้าที่สนใจ สามารถเยี่ยมชมได้ที่บูธรถยนต์ Mercedes-Benz ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบเก้า ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Maybach ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการแบบ Exclusive ทั้ง สี่ แห่ง ได้แก่ Benz บี เค เค Group Primus Auto House Star Flag และ ที ที ซี Motor และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นอื่นๆทุกรุ่น ได้ที่ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ